Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ มาดูความมึนของเบิ้ลปทุมราช ที่อยากรู้เหมือนกันว่าไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
เธอโศกกับปกจนเป็นเชื้อราอยู่งามคายงามคาย
หายากนะป๊อปคอร์นปกติรสชีสหนูป๊อปคอร์น
จะไปถอนอยู่ผมจะไปกินโอมากาเสะแล้วก็จะไปถอนต่อ
คุยกับใครคุยกับใคร
เบิ้ลกล้องอยู่นี่ไปคุยตรงนู้นไม่มีกล้องคุยตรงนี้ อันนี้ข้างบนอันนี้ไฟยังไม่ขึ้นรอไฟขึ้นก่อนแล้วคุยเลยเอานี่ไฟขึ้นแล้วคุย
production แบบมาเวลเลยเนี่ย ตาผมแดงไหม ถ้าประชาชนทางบ้านเห็นตาผมแดงไหมตาผมแดงไหม
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบอลเชิญยิ้มโดนแซวจนเสียหลักแบบนี้
เธอไม่ตรงปกกะโหลกกะลาเธอจกตาเหมือนฉันตลก
เฮ้ย วงนี้ที่หัวหน้าทีมเพิ่งเสียชีวิตใช่ไหมเสียชีวิตใช่ไหมที่
ไปที่
พี่เป๊กดูข่าวหัวหน้าเสียชีวิต
เพิ่งขึ้นฟีดมาวันนี้เอง
ใช่เพิ่งลงเพจอีแจน
วันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus